มวย Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะเหนือกว่าความมันที่คุณเคยรู้จักครับผมเอาละฮะคู่ที่ สาม คู่ต่อไปเป็นมวยหญิงพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ เราจะได้เจอกับสาวห้าวพันแกร่งจากสระบุรีนะฮะวันนี้เขาขอดับเครื่องชนกับสาวอันตรายจากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าสาวจากสหรัฐอเมริกาคนนี้ฟิตซ้อมมาเต็มที่เขาบอกวันนี้เขาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาวไทยหรือสาวจากสหรัฐจะคว้าชัยชนะไปครับผม The next fight of tonight, Thailand versus the U S A. Let's all give it up for Margaret Wanek from the U S A. และตอนนี้นะฮะขอเสียงต้อนรับลมณีวอสันใต้จากประเทศไทย และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะฮะโทษทีด้วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือพอสาวๆขึ้นมาบนสังเวียนเท่านั้นแหละฮะโอ้สะดุดขากันไปสะดุดขากันมาขนาดกรรมการยังสะดุดสายเลยครับเอาละฮะ Introducing first from the blue corner at twenty-six years of age with a fight record of twenty-four fights and sixteen wins คนนี้นะฮะอาวุธของเขาอันตรายสุดๆเลยนะครับลุยแหลกวงในของเขาเหนียวแน่นและเข่าของเขาโหดสุดๆเลยครับผมเอาละฮะ from the U S A Margaret Wanek และสำหรับคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับอายุ สามสิบ ปีครับผมชกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้งชนะมา สิบแปด ครั้งนะครับผมคนนี้มวยเก่าพันแกร่งนะครับสาวสายบู๊ดุดันแข้งหนักศอกก็ไม่ธรรมดาจากสระบุรีประเทศไทยลมณีวอสันเตย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่คุณสราวุธพรหมคง
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาชกตามกติกาโชคดี
สลับบรรยากาศมาชมมวยหญิงกันบ้างครับ จับตาดูให้ดีเลยนะครับคู่นี้มันระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ ลมมณีวอสันใต้วันนี้จะพบกับมาร์กาเร็ตวาเน็กหรือว่าแม็กกี้วาเน็กจากสหรัฐอเมริกาครับ
วัยสามสิบแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า ยี่สิบเจ็ดชนะสิบแปดเด็กจากจังหวัดสระบุรี
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับคุณหน้าคุณตากันดีนะครับแฟนมวยช่องแปดครับมาร์กาเร็ตวาเน็กครับวัยยี่สิบหกปี สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรยี่สิบสี่ครั้งชนะสิบหกแพ้แปดครั้งครับจากหงทองมวยไทย
หงทองมวยไทยก็คือคู่แฝดประเทศไทยครับในอดีตยอดมวยนะครับ หงทองเล็กหงทองน้อยเอาครับบนเวที หน้าที่ของเป่าบอยครับสราวุธ
มาร์กาเร็ตวาเน็กนี่จำกันได้นะครับแหมอย่าให้เธอล็อกอย่าให้เธอคีบได้นะครับ เธอจะหยุดก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้ลงไปกองเลยครับเป็นมวยเข่าที่โอ้โหบู๊ทรหดอดทนมากครับตอนนี้เดินเบียดเข้าไปจะหูเจอกับปั้นขวาลมมานีเข้าไปครับ
ประเภทมาเรื่อยๆครับแต่ว่าวงในนี่เหนียวหนึบเลยนะครับ
ในอดีตนี่เคยทำงานเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ของเว็บไซต์ Google นะครับเงินเดือนหกหลักนะครับแต่ว่าเธอบอกว่าเธอทิ้งทุกอย่างครับเพื่อคำคำเดียวครับรักมวยไทยครับ
แม่ฟังแล้วชื่นใจเหลือเกินครับแบบนี้ นี่ครับทำไมมวยไทยถึงก้องโลกนะครับ แล้วรายการนี้แม่กระตุ้นมวยหญิงให้คึกคักคึกคักขึ้นมาเลยครับ
โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้ครับ เสียบได้ตีได้ แรกๆน่าจะยังทนได้ครับโรมานี
ดูครับ ดูหน้าตาของมาร์กาเร็ตนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจเหลือเกินครับคว้าแล้วเสียบแล้ว บิดดูลูกกระชากครับลูกกระชากครับคุณมารุตครับ
โอ้โหซ้ายตี
ลูกบิดเหลี่ยมตัวนี่แหละครับ
ซ้ายตีไม่ได้เธอตีขวาครับ ขวาตีไม่ได้ก็ตีซ้ายต่อ อันตรายจริงๆครับ อยู่ที่โรมานีเลยครับ ควบเข้าหาครับ เดินตัดเวทีเข้าไปจิ้มหมัดซ้ายโอ้โหไม่ได้มีดีเฉพาะเข่าครับ อือหือ
โอ้โห ดูครับวงในครับ แม่ยกซ้ายยกขวายกขวายกซ้ายครับ มาเรื่อยๆครับอยู่ที่โรมานีแล้วครับจะหายใจทันหรือจะจะกันวงในอย่างไรครับ ต่อยถอยแล้วต่อยขวานะครับ
นั่นแหละครับโอ้โหต้องขวาครับ
โอ้ยนะครับ เรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ครับมวยไทยรู้เขารู้เราครับ
แม่แต่กว่าจะไปกว่าจะต่อยได้นี่ก็โดนไปน่วมเหมือนกันครับ เดินเข้ามาครับเดินตรงๆเลยครับเจอแข้งขวาโรมานีเข้าไป โอ้โหดูครับใช้เข่าดักเลยครับตอนนี้เข่าสู้ก่อนครับโรมานี ต้องมาดูการแก้ครับการแก้เข่าของโรมานีจะแก้ยังไง โอ้มีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วครับตอนนี้ครับแม็กกี้วานเน็ก อ่าแล้วครับทีบดิสเบรก
มีกองเชียร์ของรมณีอยู่ด้านหลังผู้บรรยายด้วยครับเอาครับ
มวยหญิงวันนี้ครับลมณีวอสันใต้กับมาร์กาเร็ตวานเน็กครับ แหมเมื่อสักครู่นี้ให้น้ำนี่ยังยิ้มได้ครับทางด้านลมณีครับยังคุยกับเพื่อนๆอยู่ที่ข้างสังเวียนครับ แต่ว่าคนนี้ครับมาร์กาเร็ตวานเน็กนี่โอ้โหพี่เลี้ยงนี่กระตุ้นใหญ่ครับ
อ่ะดูภาพช้านะครับจังหวะคีบในครับ ดักบวกเลยครับทางด้านของโรมานี ก็คงจะศึกษาเทปมาเป็นอย่างดีครับ ลูกแก้ลูกกันครับนี่จังหวะคีบของมาร์กาเร็ตครับดูครับ เป็นมวยที่วงในนี่เหนียวหนึบจริงๆครับ ขยันยก แต่ว่านี่ครับวันนี้โรมานี วงนอกนี่ทั้งเตะทั้งสับครับ ถือว่าเปิดเกมได้ดีพอสมควรครับทั้งคู่โอ้ยช็อตนี้ครับ หักศอกซ้ายหน้าคนหนึ่งต่อยลำตัวครับ
ก็ถือว่าแก้มวยเข่าด้วยศอกนะครับทางด้านของแม็กกี้วานเน็กนะครับ ยกสองครับโอ้โหเดินเร็วเลยครับตอนนี้ครับมาร์กาเร็ตวานเน็กเข้าไปเกี่ยวไว้ได้ ขวาคอตีตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหเอาละครับมานะครับ มาเป็นหนูถีบจักรเลยครับคุณเชื้อชายครับ
เอาครับต้องชิงดันชิงเดินบ้างครับโรมานี เอาครับ
โอ้โหสู้เข่าแล้วโรมานี อื้อหือ หมุนตีกันครับอ้าวใครได้ใครโดนครับ
โอ้ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับ ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับมาร์กาเลส
มาไปคีบได้ตี เอาละครับคนละเข่า โอ้ดูครับดันครับดันมาดันมาติดเชือกตี โอ้มา
โอ้โห แม่ไม่ทราบว่าหายใจทางไหนครับแข็งแกร่งจริงๆครับเอาครับ
มวยเข่าอาชีพจริงๆครับมาร์กาเร็ตโอ้โหเจอหมัดซ้ายเข้าไปครับไม่ได้มีนีเฉพาะเข่าครับ
แม่บี้ไม่หยุดทะเลาะไม่เลิกครับเอาครับ พอบอยบอกไปกลางเวที ได้แข้งเดียวครับพอวงในดูครับ ไปหันตะแคงข้างอีกแล้ว
เดินชิดในโอ้โหต้องมีแข้งขวารับเลยครับ แล้วก็ชิงหักล้มลงไป วันนี้ถือว่าทำการบ้านแก้มวยมาดีครับลมมณี แต่ว่าจะทนได้ขนาดไหนครับ
อืม ฟัดไปฟัดมาครับ เรี่ยวแรงพละกำลังจะเป็นอย่างไรครับสองล้มแล้วนะครับ มากาเลส
แข้งขวาเต็มๆครับลูกนี้ โอ้ได้และกอดเลยครับลมมณี ไม่ยอมให้มาการเร็ตนี่ตีต่อครับ แข้งขวาเข้าไปรวบมาตี ชิงออกก่อนเลยครับตอนนี้ทางด้านโรมานี เริ่มจากอึดอัดนะครับทางด้านของมาร์กาเร็ตวานเน็กครับ ยังคีบตียังไม่ได้ครับ ตามสไตล์ที่ตัวเองถนัด ตั้งกำแพงขวางไว้เลย โอ้โหดูครับวันนี้ แกร่งจริงๆครับทั้งคู่ มีสะบัดศอกด้วยครับลมณี
อืมจังหวะคีบของมาร์กาเร็ตครับ ยกขวาเข้าแล้วครับ สามสี่ เมตร โอ้โหยาวครับเริ่มมาครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับโรมานี อย่างที่เรียนไว้ครับมาร์กาเร็ตนี่แม่ถ้าคว้าได้แล้วก็ในเหนียวเป็นตังเมเลยครับ ทะเลาะไม่เลิกครับเอาครับ ได้แข้งหนึ่งวงในอีกแล้วถึงตัวอีกแล้วครับ ช่องไฟไม่มีแล้วครับโรมานี
เข้ามาครับโอ้โหหมัดซ้ายนำเข้าไปครับ ผ่านยกที่สองครับเหนื่อยทั้งคู่ครับพักกันแป๊บหนึ่ง ถือว่าเป็นสองยกที่สนุกเลยนะครับมวยหญิงคู่นี้ครับโรมานีวอสันใต้กับมาร์กาเร็ตวานเน็กครับ
ดูระบบหายใจครับคุณมารุตครับดูกันครับ นี่ครับดึงออกซิเจนเข้าปอดลึกๆค่อยๆผ่อนออกครับดูภาพช้าครับ จังหวะสับศอกซ้าย จับเกี่ยวครับจิ้มซ้ายคืนครับโอ้โหลูกนี้เต็มหน้าเลยครับ นี่ครับช้าๆชัดๆครับ ลมมณีก็หวดก่อนเหมือนกันครับวงนอกโอ้โหตัวโยนครับเจอแข้งนี้เข้าไป สับศอกครับ แต่ว่าดูครับความแข็งแรงของมาร์กาเร็ตครับเดินไม่หยุดจริงๆครับโอ้โหฟันซ้ายดอกนี้ ไม่หล่นครับดูครับโดนเต็มๆครับโอ้โห
วันนี้ถือว่ามาหลากหลายเลยครับลมณีวอสันใต้ครับ ในการกันเข่าของมาร์กาเร็ตวานเน็ก
เชื่อเหลือเกินว่าทั้งคู่ก็ศึกษาซึ่งกันและกันแหละครับ ไปย้อนหลังดูทางช่องแปดได้ครับผลงานของทั้งคู่ เอาครับว่ากันต่อครับ ยกสุดท้ายวิ่งเข้าใส่แล้วครับ
พยายามจะคว้าคอครับลมณีไม่ยอมครับไม่ยอมให้คว้าแต่ใช้หมัดครับลูกนี้ แข่งทำงานดีเหลือเกินครับลมณี คว้าได้ตี เอาแล้วครับล็อกครับล็อกคีบตีตี แหมอย่าอยู่ที่มุมนานครับลมณีครับไม่ดีครับ เริ่มจะมาเครื่องเริ่มจะติดเลยครับ
แม่บีบหัวใจจริงๆครับมวยคู่นี้ คนหนึ่งได้วงนอกคนหนึ่งได้วงในครับเอาครับ เอาครับคีบได้แล้วคีบได้แล้วพามาพามามาหน้าผู้บรรยายเนี่ยครับ
แม่ถีบไปเสียจังหวะเลยครับลมณี เข้าไปกอดรวบ ตีไม่ได้ครับเป่าบอยแยกออกมา อีกสองนาทีครับ
โอ้โหดูครับอ้าวครับ อยู่ที่ใครจะหมดเท่านั้นเองครับ อ่าครับอยู่ที่ใครจะหมดพละกำลังมีเท่าไหร่อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปใส่เข้าไป
หมุนพลิกออกมาเลยครับลมณี ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับ แหม่เอาศอกดันครับ ลมณีสู้เข่าเหมือนกันโอ้โห
อ้าวฟัดไปฟัดมาครับ
โดนปล้ำ
แหมนี่ครับสาวสาวกองเชียร์นี่นักมวยทั้งสี่สาวเลยนะครับ แหมฟ้าสีทองน้องพลอย ด้านหน้าชมมณีครับ อ่าครับดูลูกปากกระบาดขวางหน้าดันไปเรื่อยตีไปเรื่อยอ้าวตีไปเรื่อยหน้าแงนหน้าหงายยกไปเรื่อยครับมาร์กาเร็ตอ้าว ลมมณีว่าไงอย่านิ่งนะครับอย่านิ่ง
แหม่เอาละครับมีเด้งสู้เหมือนกันครับลมณีครับ เดินหน้าเข้าไปครับสาวหมัด โอ้โหกับปั้นซ้ายครับเต็มเต็ม
โอ ย แม่ยิ่งไปยิ่งแรงครับมาร์กาเรส โอ้โหไม่รู้แกกินอะไรมาครับดูครับโอ้โห บทบี้ขยี้เลยครับอ้าวครับ อ้าวครับ
โอ้โหปลายปลาย
หน้าตาหน้าตาดูเรี่ยวแรงอ้าวละครับนี่แหละครับความแข็งแรงของมาร์กาเรสครับปล่อยมือครับปล่อยมือ ต้องปล่อยมือก่อนครับไม่นั้นแยกไม่ได้ครับ ดูครับตั้งการครับตั้งการแล้วพุ่งเข้าไปแล้ว โอ้
รวบวงในดูโอ้โห
โห โอ้โหโหนตี เด้งตี ลมมณีว่าไงครับเจออีกหนึ่งดอกครับ
แหมแล้วก็ทานยังไม่หมดเลยนะครับสำหรับมาร์กาเร็ตวานเน็กครับ เดินเข้าไปครับเจอโอ้โห้กำปั้นขวาครับ
โอ ยเจอหมัดกระแทก
ลูกไล่เข้าไปเจอกำปั้นขวาของโรมานีอีก แหมแต่ไม่สนครับเจอไปกี่กำปั้นขอรวบตีไว้ก่อนครับมาร์กาเร็ตวานเน็ก โอ้โหผ่านยกสามครับ สุดๆครับคู่นี้
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ดีทั้งคู่ครับ คนหนึ่งนอกคนหนึ่งในครับ โอ้โหบีบหัวใจอีกแล้วครับแบบนี้อ่ะไปดูไฮไลท์ภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับคุณมนุษย์ครับ
นี่ครับใช้ลูกทีมสกัดนะครับมีศอกตั้งโอ้โหเล่นเอาหน้าหงายเหมือนกันครับมาร์กาเร็ตวานเน็ก ชิงออกก่อนครับออกเป็นชุดเลยครับ สามสี่ห้าอย่าง
ต่อยกันแซ่บๆครับแบบนี้ครับมันๆครับดูครับแลกกันครับ โรมานีก็มีศอกหักนะครับ แต่ว่าลูกตื้อวงในดูครับคีบแล้วขวางป้ายกากบาทหน้าเลยครับ พลิกไปพลิกมาครับ โอ้โหสุดมันครับคู่นี้ จะออกหน้าไหนครับดูครับ ต่างคนต่างโดนครับคนหนึ่งโดนหมัดคนหนึ่งโดนเข่าครับจิ้มเข้าไปครับซ้าย นี่คือคุณภาพของมวยช่องแปดครับนี่มวยหญิงนะครับดูครับ สุดๆไปเลย อ่ะพร้อมแล้วพบคุณกายรัชชานนท์ครับเชิญครับ
เอาละครับ
โอ้โหซัดกันแหลกแบบนี้นี่ผมถามเลยเหอะสาวๆนี่ไม่เหนื่อยไม่เจ็บกันบ้างเลยเหรอเอาละฮะหลังจากสู้กันมาสามยกเต็มๆผลคะแนนก็อยู่ในมือของผมแล้วครับผม กรรมการท่านแรก ให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเก้า เสมอครับ กรรมการท่านที่สองให้คะแนน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า น้ำเงินครับ และกรรมการท่านที่สามให้คะแนน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แดงครับวันนี้เสมอครับ draw เอาละฮะคู่นี้ผมว่ายังไงก็ต้องมีรีแมตช์นะครับผมแต่ความมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเรายังมีมวยอีกหลายคู่เลยนะครับที่กำลังรอพวกเราอยู่ครับผมเอาละฮะเราไปดูมวยทั้งสี่คู่ที่ยังไม่ได้ชกในค่ำคืนนี้ครับผมคู่ที่สี่ครับเสือเพชรนักบินอาไหลยนต์นะครับผมจากอุบลราชธานีเจอกับเควินโจเลียตจากสวิตเซอร์แลนด์ครับและคู่ที่ห้าครับนวมินทร์ตอบัวมาจากลพบุรีเจอกับแอดริอาโน อลิเวียราจากบราซิลและคู่เอกร่วมคู่ที่หกนะครับเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยจากชลบุรีเจอกับแกเบรียลเพเรเรจากบราซิลและคู่เอกคู่ที่เจ็ดนะครับดาราเอก Revolution มวยไทยภูเก็ตนะครับหมัดเหล็กเมืองตรังเจอกับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเชอร์ซอดคาบทอฟจากคีร์กิสถานครับเอาละฮะ มันกันสุดๆเลยนะฮะและในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพักชมข่าวในพระราชสำนักสักสิบนาทีครับเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ